ผมว่าเหรียญกษาปณ์ไทยเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนไทยได้สะสมมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ มีอะไรเป็นรายละเอียดให้ต้องสะสม มีอะไรที่เป็นข้อแตกต่างที่ต้องมีไว้เมื่อเทียบกับเหรียญอื่นๆของต่างประเทศ ยกตัวอย่าง แค่เหรียญตราครุฑก็พอ มีหลายแบบหลายพิมพ์ให้ต้องศึกษาให้ต้องสะสมกัน ซึ่งผมคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะสะสมเหรียญที่ยิ่งใหญ่เท่ากับเมืองไทยแล้ว ยกตัวอย่างเหรียญนี้ของมาเลเซียเป็นเหรียญห้าสิบเซนต์ ซึ่งด้านหน้าเป็นดอกชบา ด้านหลังนั้นเป็นว่าวจุฬา เขามีแบบเดียวพิมพ์เดียวที่ใช้มาตลอด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และพิมพ์แต่ละครั้งก็ครั้งละหลายหลายล้านเช่นกัน เพื่อชดเชยที่ชำรุดและสูญหายไป นับว่าเป็นความโชคดีของคนไทยที่ทำให้ทุกคนได้สะสม และก็มีรายได้ น่าภูมิใจวัฒนธรรมของไทยจริงๆครับ ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุง แชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง